เป็นอย่างไรบ้างไปคะกุ้ยเฟยหม้อไฟสูตรเด็ดของหม่อมฉัน มันเลิศมากน้องหญิง เสียดายที่ฝ่าบาทไม่อยู่เนาะฝ่าบาทคงโปรดมาก จริงสิเพคะได้ยินว่าคนคนเยอะมากวันนี้ ใช่ องครักษ์เงาส่งคลิปมาให้ข้าดู คนมาต้อนรับมากมาย น้องหญิงดูสิ
เธอไปจากฉัน เธอไปรักกันตอนไหน ทำไมฉันไม่รู้ทัน คนโง่ก็คือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเลย ไม่เป็นไรนะ เริ่มใหม่เอาใหม่ ผู้หญิงหน้าตาดีๆท่าทีเรียบร้อยอ่อนหวาน ที่แท้ก็คือซาตาน นางมารกิเลสตัณหา รักเดียวใจเดียวไม่พอ อ่อนล้อเสพสมกามา เสียแท้ แกล้งทำมารยา หลับตาเธอคิดนอกใจ ขอบคุณหลายๆครับ อันไหนก็ ขอไม่เนี่ยจังใด สิไปขอจังใดเจ้าสิมาหยาดข่อยว่าบอกจังใดไม่อันนี้ เมาแล้วก็กินเหล้ายี่ห้อแล้วกันอยู่กับเมากับบ้านก็เมี่ยงเขา คันว่าดึงก็ดึงลาดึงแห้งแห้ง เออ อย่าดึงแห้งลายอย่าเฮ็ดลาแห้งลาย เออก็สร้างเพื่อนต่อยายเฮาหักกันแพ่งกันเฮาอย่าไปหาด่ามาอย่าไปหาคอมเมนต์ด่ากันพี่น้องสู้มือนี่เราอยู่ด้วยความสุขอยู่ด้วยความ happy นะครับผมโอ้ได้ดอกไม้พวงมาลาไปตอนนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยอันเราเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ลูกหลายหลายพี่น้องลูกเต้าเด้าดากขันมาเต็มวงนี่ร้องฮอดตีหากับว่าเบิดพี่น้องศิลปินมือนี่ แดนเซอร์เก่ามาหลายกว่าบ้านก็เมี่ยงเขาแล้วว่าวงอื่นแดนเซอร์ผู้ยิ่งสี่หาคน เบื้องบัดนี้เด้อแดนเซอร์ข่อยกำลังสวกมาแล้วแลนลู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  ต้องปะดูพี่น้องปองไปหนาเวที มีคนอีสานต้องมีหมอลำหมอลำซิ่งหมอลำปูหมอลำก่อนหมอลำประยุกต์ครับพี่น้องนำเสนอสู่พี่สู่น้อง ขอบคุณเด้อ เดาแห้งๆละ หมอแค้นไฟยิ่งพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยศิลปะภาคพื้นอีสานเฮาบ่มีศิลศิลปินยังสืบสานขอ ขั้วสั้นจอกก่อเฮาได้สืบสานพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ไผว่าเมืองอีสานแรงสิจงแขนเพิ่นไปเบิงเสียงพินเสียงเพี้ยนยังสั้นโจโกมันสิไปแรงบ่จังไหนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าสุราเหล้ากินแล้วต้องเมาต้องมวนกินบ่โหบ่ห่อมันเสียเปรียบผู้เพิ่นขายคันได้กินสุราเหล้าแล้วเมาแล้วมวนลูกกับเมียอยู่บ้านสิกินขี้กระสร้างแม่มันแหน
ว้ายคือ่ว่าจังสันละเท่า
พี่น้องเอ๋ยนี่ล่ะคือเอกลักษณ์ภาคพื้นอีสานบ้านเราเอกลักษณ์ของหมอแคนสองมือกำเต้าเอวเด้าปากดูด
เฮ้ยเฮ้ย ผู้ใดปล่อยรปภก็ขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกว่า
บอแมนพ่ออันนี้นักร้องยืมยืมสุดเพิ่นมาใส่ซื่อๆ
นักร้องเอียงมาหัวหยองแท้
อันนี้บ้านเต้าหยองมือนี่เป็นเต้าหยองอยากลองเขาแน่
โอ้เต้าหยอง ทรงผมเต้าหยอง
ทรงผมเต้าหยอง
หน้าไปเต้าหยือบัดนี้
บ่หยือป่านไหนดอกพ่อเพิ่งเกิดมาใหม่ๆ
เอาแล้วละ เดี๋ยวเดี๋ยวมีหอดหางปฏิลูก
นางแมวยั่วสวัสดป้าป๋า มันติดมาน้ำสุด
ที่
ขอบคุณครับเอื่อยครับ
ช่วงนี้ยาวกันกับน้องลีโอโตเกียวมิวสิกครับลูกไส้คนกลางบ้านโตเกียวมิวสิกฝากพี่ฝากน้อง สไตล์ลำซิง